แฟนเทเชียด้วยค่ะ นี่แหละค่ะมาแล้วนะคะนี่เจ้าของนะคะคำตอบที่เป็นการยืนยันกันเลยค่ะขอเชิญเลยค่ะนะคะนี่เลยค่ะน้อง Nat นะคะกับน้องพัดชานะคะก็จะมาร่วมกันนะคะเป็นศิลปินนะคะในงานของ Bangkok Jazz Festival สิงห Present Bangkok Jazz Festival 2010 ในครั้งนี้ด้วยใช่ไหมคะอยากให้เล่าให้ฟังนิดนึงค่ะว่าโชว์ครั้งนี้จะเป็นยังไงบ้างอ่ะเป็นครั้งแรกหรือเปล่าจ๊ะที่ได้ร้องเพลงที่เกี่ยวกับข้องกับแจ๊สค่ะ
ใช่ครับ มันก็เป็นที่มาของชื่อโชว์ของเราด้วยนะครับ ที่มีชื่อว่า First Impressions นะครับ ก็คือนี่จะเป็น คอนเสิร์ตแจ๊สเต็มรูปแบบครั้งแรกของเราทั้งสองคนนะครับ คือที่ผ่านมาอาจจะมีเคยร้องทีละเพลงสองเพลงอะไรเงี้ยแต่นี่คือเป็น1 ชั่วโมงครึ่งเต็มๆกับเราสองคน
ค่ะ เป็นโจทย์ ค่ะ ค่ะ
มีทั้งร้องเดี่ยวร้องคู่ด้วยอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ซึ่ง จริงแล้วก็ มันจริงแล้วมันมีที่มามากกว่านั้นคืออย่างคำว่า first impression สำหรับตัว Nat เองเนี่ย
ค่ะ
ถ้าจะบอกก็คือครั้งแรก ๆ ที่เราได้สัมผัสกับดนตรีจริงๆเราก็เป็นดนตรีแจ๊สเหมือนกันอย่างตอนที่ไปเรียนที่ต่างประเทศอะไรเงี้ยครับร้องวงประสานเสียงช่วงแรกๆก็เป็นแจ๊สทั้งนั้นเลยนะครับ
ค่ะ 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 นะคะค่ะแล้วก็สำหรับพัชชาล่ะคะว่าได้มีโอกาสฟังเสพงานทางด้านแจ๊สบ้างไหมคะ
เป็นดนตรีที่พัดคิดว่าเวลาพัดฟังแล้ว พัดต้องตั้งใจฟังเป็นพิเศษ
โอ
คือเหมื้อนกับ
ค่ะ
เมื่อตอนที่เรียนที่มหิดลเนี่ยนะคะก็จะได้ถูกสอนมาว่า
ค่ะ
ดนตรีแจ๊สนะมันจะมีนั่นนี่ไอ้นี่นั่นเต็มไปหมดเลยแล้วพัดรู้สึกว่าเป็นดนตรีที่น่าสนใจพอเวลาเพลงแจ๊สขึ้นมาแล้วพัดก็จะต้องนั่งตั้งใจฟังว่ามันจริงอย่างที่อาจารย์หรือเพื่อนๆที่เรียนเอกแจ๊สเนี่ยเขาบอกไว้ขนาดไหนหรือยังไงหรือเปล่าแล้วพัดก็รู้สึกว่ามัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่อนข้างจะ ทำให้เราได้มีประสบการณ์ใหม่ๆกับการร้องเพลงค่ะเพราะเป็นดนตรีประเภทที่แบบเปิดโอกาสให้เราได้ลองอะไรแปลกๆเยอะ
โอ้ โอ้นะคะแล้วคราวนี้เนี่ยขอถามนิดนึงว่าแล้วเรื่องของเพลงที่จะเลือกมาร้องในครั้งนี้เป็นไงก็เป็นเพลงไทยสากลหรือว่าเป็น
ค่ะ
AF ทั้งหมดเลยหรือยังไงคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ทั้งหมดแน่นอนครับมี
ค่ะ
ทั้งเพลงที่เป็นของพวกเราเอง แต่ว่าอันนั้นจะเป็นส่วนน้อยมากกว่านะครับเพลงที่เรื่องมานำมาเสนอส่วนใหญ่นำมาร้องเนี่ยก็จะเป็นเพลงที่ส่วนตัวเราประทับใจมี
ค่ะ ค่ะ
first impression ดีๆ กับเพลงเหล่านั้น อย่างของ Nat เนี่ยหลาย ๆ เพลงที่ Nat เลือกมาก็จะเป็นเพลงที่ฟังครั้งแรกแล้วตกหลุมรักเลย แต่ว่าไม่เคยมีโอกาสได้ร้องที่ไหนมาก่อนอะไรเงี้ยครับก็จะมี
โอ้ โอ้นะคะเอ๊ะไม่ทราบว่าอยากจะฟังน้อง Nat กับน้องพัดชาลอง sample ให้ฟังไหมคะอยากไหมคะอ้าวเอาเดี๋ยวอยากกล้องเดี๋ยวบันทึกดีๆเลยนะคะเดี๋ยวแบบว่ามากเกินไปเดี๋ยวบันทึกไม่ทันอยากจะให้ลอง sample สักนิดดีไหมคะ
เอาเพลงคลาสสิกแจ๊สอันหนึ่งแล้วกันนะครับ
โอเคตั้งใจฟังเลย
Fly me to the moon, let me play among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In other words, baby, kiss me.
โอ้ อ้าวใครอยากจะบินไปกับพี่ Nat นะคะรีบจองบัตรโดยด่วนเลยนะเดี๋ยวเต็มมันไม่รู้นะใช่ไหมคะเอาแล้วพัดชาล่ะคะอยากจะร้องสักครึ่งชั่วโมงเลยไหมคะ
โอ้โห
<laughs> เซิร์ฟกันก่อน
ครึ่งชั่วโมง คงก็ต้องร้องเพลงตัวเอง <laughs> นะคะก็เป็นอีกหนึ่งเป็นเพลงนี้เป็นเพลงที่พัดเคยร้องตอนที่เรียน
ค่ะ
นะคะ It's not the pale moon that excites me, that thrills and delights me. Oh no, it's just the nearness of you.
ว้า
ประมาณนี้ค่ะ
วนะ
ค่ะ
เพลงอะไรอ่ะต้องถาม เห็นไหมเห็นไหมต้องบอกแล้วต้องมีคำตอบแกล้งถามไปรับรองตอบได้แน่เลยนะคะโอ้กูรูอยู่ที่นี่เลยนะคะแหมไม่เกรงใจจะให้คุณจุ๊บสักหนึ่งเพลงนะเนี่ยวันนี้
ค่ะ
<laughs> นะคะไม่แพ้นะรับรองว่าไม่แพ้นะคะนี่คือส่วนหนึ่งนะคะในบรรยากาศนะคะที่จะเกิดขึ้นนะคะในงานดนตรีเทศกาลแจ๊สประจำดนตรีนะคะในรูปโฉมใหม่นะคะแบบใหม่ที่ทำให้คนกรุงเทพนะคะแล้วก็คนหลายๆรุ่นเนี่ยนะคะมารวมตัวกันนะคะในสิงหา Present Bangkok Jazz Festival 2010 นะคะซึ่งในปีนี้จะมีขึ้นในวันที่ 9 ถึง 14 มีนาคมนี้นะคะรีบ bookmark ลงไปเลยนะคะที่ด้านหน้าของ Central World นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะต้องเตรียมตัวกันให้ดีเลยนะคะรับรองว่าซัมเมอร์นี้นะคะชีวิตของเราจะมีสีสันเต็มไปด้วยกลิ่นอายของดนตรีแจ๊สนะคะวันนี้นะคะขอเสียงปรบมือดังๆนะคะกับผู้บริหารนะคะแล้วก็ศิลปินที่มาร่วมงานกันในวันนี้ด้วยนะคะต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะพร้อมกันนี้นะคะต้องขออนุญาตเรียนเชิญ